อันนี้ในส่วนของวิชากลศาสตร์วิศวกรรมนะครับ ก็มาในส่วนของเรื่องจุดศูนย์ถ่วงหรือ Centroid นะครับ ในครั้งนี้นะจะเป็นตัวอย่างลักษณะ Centroid ของเส้นนะครับหรือลักษณะเป็นมิติของความยาวนะครับ ในงานวิศวกรรมของเราเนี่ยนะครับจะมีชิ้นส่วนวัตถุโครงสร้างที่เป็นเส้นตรงนะครับมาต่อมาประกอบกันมาเชื่อมนะครับให้เป็นโครงสร้างให้เป็นชิ้นงานต่างๆอยู่นะครับเพราะนั้นไอ้เรื่องของศูนย์ถ่วงเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อให้โครงสร้างมีเสถียรภาพมั่นคงไม่เกิดการพังเกิดการวิบัตินะครับเพราะนั้นจุดศูนย์ถ่วงนะของสิ่งที่เราสร้างขึ้นเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับวิศวกรจะต้องหาให้ได้ ว่าตำแหน่งนั้นมันอยู่ตรงไหนนะครับจะได้หาวิธีแก้ไขวิธีการป้องกันนะครับการพังการวิบัติได้ต่อไปนะครับ ในแต่ละวิศวกรรมก็ เน้นเรื่องการเอาเรื่องจุดศูนย์ถ่วง Centroid ไปใช้ที่แตกต่างกันบ้างนะเล็กน้อยตามสมควรนะครับตอนนี้ดูที่ตัวอย่างเลย ตัวอย่างของเรานะผมตั้งโจทย์เป็นว่าต่อท่อประปาด้วยท่อ PVC นะครับ ต่อค่อนข้างกวนเลยนะต่อแบบนี้ครับแล้วก็โค้งๆหน่อยหนึ่งดัดโค้ง มีลักษณะและความยาวดังรูปนะครับ จงหาตำแหน่งจุดศูนย์ถ่วงของท่อประปานะครับก็คือจุด CG Center of Gravity นะครับ ข้อนี้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเป็น2มิตินะครับแบนๆเอามางอๆแบนๆแบบนี้ผมเอามือรูปเนี่ย2มิตินะครับ ถ้าอย่างนี้มันอยู่ทางด้านขวามือเราก็เป็นบวกนะครับอันนี้เป็นบวก ถ้าใครอยู่ต่ำลงมานะครับก็ติดลบ ถ้าใครไปเกิดมีอะไรความยาวมาทางฝั่งนี้ก็จะติดลบเหมือนกันแต่ของเราอยู่ทางฝั่งติดค่าบวกหมดทั้งแกน y และแกน x นะครับเพราะนั้นไม่ยากนะครับ และถ้าดูตามโจทย์เนี่ยเขาจะทำการ แบ่งเป็น ความยาวย่อยๆให้เราได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับลองนับเลยครับมีตัวเลขกำกับอยู่ ได้7ชิ้น เพราะนั้นต้องมีคำว่า L1 ถึง L7 อยู่ นะครับขั้นตอนที่1ให้เราทำอย่างไร อันนี้มองเป็น1 เส้นนะครับ ให้เราเขียนศูนย์ถ่วงตรงกลางแต่ละเส้นเส้นที่1หาตรงกลางให้เจออยู่ประมาณนี้ ทำตุ่มๆลงไป นะครับ เส้นที่2อยู่ตรงนี้ หาตรงกลางให้เจอ ใส่ตุ่มๆลงไป เส้นที่3ยาว 0.3 ใส่ศูนย์ถ่วงลงไป เส้นที่4นะครับ เส้นที่5มองให้ดีนะครับประมาณนี้ถึงนี่ นะครับ เอาเส้นที่7ก่อน เส้นที่7อยู่ตรงนี้นะเรานี้ ตอนนี้ทำไมผมข้ามไปเส้นที่7ก่อนนะครับ นะครับ นะ เส้นที่6 Centroid อยู่ตรงไหนตอบได้ไหมคุณ อยู่ตรงนี้ไหม ใช่ไหมใครว่าใช่ มันลอยในอากาศคุณนะ ลอยตรงนี้เราๆเนี้ยลอยอยู่ศูนย์ถ่วงมาลอยตรงกลางแบบนี้ลอยแบบนี้ แล้วตรงนี้มันต้องรู้ให้ได้สูตรอะไรวะใช่ไหมสูตรที่เขาใช้นี่แหละ อะไร 4R ส่วน3พาย 2R ส่วนพายอะไรพวกนั้นอ่ะนะแก๊งๆประมาณนั้นอ่ะ เพราะนั้นเริ่มต้นเขียนศูนย์ถ่วงลงไปในรูปก่อน นะครับ คนไม่เก่งอย่างเรา บอกความยาวแต่ละอันก่อนนะครับเผื่อเขาให้คะแนนนะครับ L1 L2 L3 L4 L5 L6 L7 ถ้าบอกความยาวไม่ได้ก็แย่แล้วนะอ้าว L1 ยาวกี่เมตรครับ รวมไปดี7เท่าไหร่ครับ เอาหน่วยเซนเลยเอาหน่วยเซนเลยแล้วกันแปลงเป็นเซนเลย อย่างเงี้ยเอา อย่างเงี้ยกี่เซนตอบผมได้ไหม ต้องตอบปุ๊บนะเรียนเขียนแบบมาเนี่ย ไม่ใช่ไป แปลงหน่วยอยู่ จริงๆไม่ควรเขียนนะเลอะเทอะพอสมควร50เซน40เซน60เซนเพราะนั้น L1 หน่วยเซน เท่าไหร่ครับยาวเท่าไหร่ครับ7เท่าไหร่70เอาลุยเลย L2 5เท่าไหร่50ตอบได้นะ L3 ก็30ดูดีๆ L4 เท่าไหร่วะL4 40 L5 ดูดีๆ6เท่าไหร่ครับ60เซน แต่นี้ L6 นะวุ่นวายหน่อยนะครับวุ่นวายหน่อย L6 อันเนี้ยถ้าเราพยายามมองถ้าอาจารย์อาทรวาดเข้าท่าเนี่ยเป็นรูปวงอะไรครับ วงกลมอันนี้คือครึ่งอะไร ครึ่งวงกลม นะที่เราทำท่าเนี่ยเขาเรียกเส้นรอบอะไรครับ เส้นรอบวง เพราะนั้นต้องรู้สูตรเส้นรอบวง ใช่ป่ะสูตรเส้นรอบวงเนี่ยรู้ไหม สองอะไร2 พาย r แต่2 พาย r ที่ว่านี่คือวงกลมบล็อกเลยใช่ป่ะ แต่ของเราครึ่งหนึ่งใช่ไหมเราต้องทำไง หารสองเข้าใจนะ หารสองส่วนนะเพื่อให้เหลือครึ่งเดียวเข้าใจป่ะ ให้เหลือครึ่งเดียว นะ ถ้ามันเป็นเสี้ยว ถ้าเป็นเสี้ยวแบบนี้ก็หาร4ใช่ป่ะ เนี่ย เข้าใจนะ ต้องมีอันนั้นมันง่ายแต่เราต้อง ยังไงอ่ะต้องพยายามอ่ะนะ แจกแล้วนะ2พายนะ R ตอบ R ให้ดีๆเลย R เท่าไหร่ เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนจริงเนี่ยตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าวงกลมใช่ป่ะเหมือนเอาวงเวียนกลางในวงกลมบล็อกเลยใช่ป่ะ นะเพราะนั้นรัศมีคือ30รัศมี30รัศมี30ใช่ป่ะเพราะนั้นก็ต้อง30นี่แหละที่เราผิดเนี่ยเราอาจจะเป็นเรื่องพวกนี้ก็ได้ เรามองไม่ขาดมองไม่ถ่องแท้นะ ได้ 94.25 ที่เบียร์หน่อยนะ 94.25 เซนติเมตร L6 ทำให้เราปั่นป่วนพอสมควร แต่ถ้าเราบอกว่าโอ้โหไอ้ L6 นี่ไม่ได้ระคายเคืองผิวหนังผมเลยง่ายมากๆเงี้ย ใช่ไหม เด็กๆว่ะแต่พอเราโตแล้วเลยทำไม่ได้เงี้ยนะเพราะนั้น L7 L7 เห็นจะอาจจะวาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยาวกี่เซนปิดท้ายเลย30 เซน พอเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมา รวมความยาวทั้งหมดไว้เลย นะก็กดบวกตามเนี้ยเข้าใจป่ะเป็นความยาวรวมเนี่ยใช่ป่ะ ได้374ไปรวมเลขเอานะ .25 นี่คือผลรวมของความยาวทั้งหมด7เส้นรวมกัน นะครับ อันนี้ ขออนุญาตตั้งชื่อเหมือนเดิม นะผมชอบเขียนนะแต่พวกเราชอบเขียนว่า free body ทั้งระบบ เริ่มเข้าสู่ขั้นตอน x bar y bar แต่ที่หนึ่ง นะครับ เขียนสูตรก่อน sigma li นะครับ ประมาณนี้แล้วกันแล้วแต่เราตั้งสูตร ของคนอาจจะ sigma l คูณ x อะไรก็ได้หมดนะครับ i คือ infinity มีกี่อันก็ว่าไปนะครับคุณจะอาจจะเขียน sigma l คูณ x ส่วนด้วย sigma l ก็ได้เหมือนกันนะครับ วิธีการก็ เอา L คูณกับระยะ x ก็ได้เป็น x bar นะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองพยายามก่อนเปิดที่พอ เริ่ม เอา L มาเขียนก่อนแล้วกัน ของเราเป็นผลบวกหมดเพราะมันอยู่ทางฝั่งบวกเข้าใจไหมครับ ผมเขียน70ผมวงเล็บไว้ให้พวกเราหยอดกันแล้วกัน นี่เราจะมาหยอดกัน เราจะมาหยอดกัน ยังหวังว่าจะหมดไม่หมดซะอีก อันนี้ก่อน ที่ผมไม่เนี่ยถ้านับของผมเนี่ยถ้าช่วยผมนับเนี่ยจะเกิดทั้งหมดกี่พจน์นะครับ7 อันหรือ7พจน์ถูกต้องไหมว่ามี L อยู่7อัน ที่ผมเขียนไปเนี่ยคือคำว่านี่คืออะไรครับ L อะไร L 1อันนี้ L อะไร L 7เพราะนั้นเนี่ยที่เรากำลังจะผิดไม่ผิดก็คือคำว่า x เข้าใจเปล่า ส่วนตัวส่วนเนี่ยเราหาไว้ยังเท่าไหร่ครับ ผมขออนุญาตเขียนใหญ่ๆแบบนี้นะ มันเอาไว้บรรทัดเดียวไม่อยู่ 374.25 เอาเริ่มยอด ช่วยกันตอบได้อยู่แล้วนะ เนี่ยดูผมทำท่าก่อนเนี่ย อันนี้คือแกน x ใช่ป่ะ อันนี้คือคำว่า x เนี่ยอ้าง x x x เข้าใจป่ะระยะ x ช่วยกัน เส้นที่1 x เป็น เนี่ยกึกกึกกึกมันอ้าง x ไม่ได้เห็นป่ะ x เป็น0ไปเรื่อยๆต่อมาเส้นที่2เนี่ยเดี๋ยวผมทำท่าก่อนผมตอบนี่คือระยะ x ต้องอ้างจากแกน y ไปอ่ะใช่ป่ะ x เท่าไหร่ครับ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถูกเองหรือมันก็ผิดเองนี่แหละนะ อ้าวตรงนี้เท่าไหร่ครับ x งานนิดเดียวยากตั้งเยอะใช่ไหม แต่นี้ ตรงนี้เอาเท่าไหร่เอาตอบ เอาให้ได้ โอ้เส้นที่5นี่ง่ายจังเลยเท่าไหร่90เขียนแล้วด้วยนะ90ต่อมาไอ้ตรงนี้แหละคิดดีๆแต่ไม่ยากมากหรอกอันนี้ เนี่ยต้องทำท่าก่อนตรงนี้ถึงนี้เท่าไหร่30มีคนตอบไปแว่วมาแล้วเท่าไหร่ครับ ก็เอา50บวก40บวกอีก3 นะเพราะนั้นเราจะต้องนะทำการหาค่า x bar ต่างๆให้ถูกโดยเฉพาะตอนที่เราทำการแทนค่า อันนี้ก็คือ L ทั้งหลายฮะ L1 ถึง L7 นะแล้วก็แทนค่าไปแล้วเราก็หยอดตรงระยะ x ให้มันถูกนะครับ อย่างตัวที่1ก็เป็น0นะครับตัวที่2ก็25นะครับ อันนี้ก็50นะครับอันนี้ก็ครึ่งหนึ่งถึงแกน y นะครับก็เท่ากับ70นะครับ แล้วส่วนตรงนี้ก็90เนี่ยตรงนี้ระยะเท่ากับ90แต่ตรงนี้อย่างงงนะครับก็120ตรงนี้30บวก40บวก50ส่วนอันสุดท้ายง่ายๆเลยครับเส้นที่7ก็ตั้งแต่จุดนี้ถึงนี้ ก็เอาระยะมารวมกันทั้งหมดก็คือ150พอมาหารกันได้คำตอบเท่าไหร่ครับ ได้ 71.50 นะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ต่อมาตรง y นะครับตรง y ก็อย่าไปกลัวมัน นะ y bar ก็ซิกมา li yi ส่วนด้วยซิกมา l นะครับ y ก็ไประยะดิ่งเท่านั้นเอง ข้อนี้มันติดบวกหมดนะครับเพราะว่ารูปมันไปอยู่ทางฝั่งนี้หมดเลยนะครับ ผมจะเขียน L ไว้ก่อนเห็นไหมครับเดี๋ยวเราหยอดให้ถูก อ้าว เราเอาคำตอบของพวกท่านมาช่วยกันหยอดหน่อยสิครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อย่าง L1 70 ใช่ไหมครับ Y เท่าไหร่ครับY เท่ากับ35คือตรงนี้ ใช่ไหมครับ พอทั้งหมดนี้มัน70ใช่ไหมครึ่งหนึ่งก็คือ35 35โอเคไหมครับหยอดได้ถูก ต่อมา เส้นที่2 50นี่คือคำว่า y y คือระยะ y ใช่ไหมครับ ถึงแกน x เท่าไหร่ครับ70 9 40บวกกับ30ใช่ไหมครับ70เนี่ยตั้งแต่จุดเนี้ยถึงแกน x คือ y ของเส้นที่2 y 2ต่อมา y 3ครับเอาช่วยกันหน่อยเร็ว y 3เท่าไหร่ครับตั้งแต่นี้ถึงนี่55 อันที่4นี่ง่ายที่สุดเลยครับเส้นที่4 y 4เท่าไหร่ครับ40อันนี้เห็นจะๆเลย40นะครับ ต่อมา เส้นที่5ยาวเท่าไหร่ครับเส้นที่5ยาวเท่าไหร่ก่อน60ตั้งแต่กึ่งกลางของมันนะครับถึงแกน x 70โอเคครับใช้ได้ ต่อมา 94.5 ตัวเนี้ยนี้วุ่นวายหน่อย ต้องใช้สูตรแล้วครับต้องใช้สมการช่วยแล้ว ทำท่าชี้จุดก่อน มันต้องตั้งแต่ตรงนี้ ถึงนี่ใช่ไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ย ผมชี้นะตอนนี้ถึงเนี้ยพอไหวรู้เรื่องใช่ป่ะเหมือนขาดแค่ตรงนี้แหละถ้าจำสูตรได้ก็จบอ่ะจริงป่ะ ตรงนี้นะสูตรของมันคือ ระยะตรงนี้นะครับ คือ 2r ส่วนพาย เนี่ยระยะนี้ถ้าเป็น Centroid เส้นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นเส้นเนี่ยเส้นคือตรงนี้โล่งๆไม่มีพื้นที่เข้าใจไหมครับถ้าเป็นเส้นไม่เห็นนี่อ่ะ ตรงเนี้ย ระยะตรงเนี้ย เนี่ยถ้าก็ 2r ส่วนพาย แต่ถ้าเกิดตรงนี้เป็นพื้นที่ทึบๆ เนี่ยเป็นพื้นที่ Centroid อยู่เหมือนเดิมมาแหละ ตรงนี้จะเป็นอะไรครับถ้าเคยเรียนมาจำได้ไหม 4r ส่วน3พาย นี่ต้องจำนะครับ แล้วก็รูปก็อย่าไปกลัวมันนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นเส้นอย่างเงี้ยถ้าเป็นนี้เป็นเสี้ยวแบบนี้ คือ1 ใน 4 ส่วนอ่ะใช่ป่ะ Centroid จะลอยอยู่ตรงนี้ เข้าใจป่ะ ตรงนี้ก็สูตรเหมือนกัน ตรงนี้คือสูตรอะไร 2r ส่วนพาย 2r ส่วนพาย เข้าใจนะ ส่วนตรงนี้คืออะไร คือ r คือ r ใช่ป่ะ ตรงนี้ก็ r r r นี่เช่นเดียวกันอ่ะถ้าอย่างนี้อ่ะ เนี่ยเป็นพื้นที่ตันๆเลย Centroid ก็ลอยตรงนี้ ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ เท่าไหร่เหมือนกันตอบได้ไหม 4r ส่วน3พาย ตรงนี้ก็ 4r ส่วน3พาย เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราต้องรู้ เราไม่รู้จะสอบได้ไงถ้าใกล้ตัวที่สุด นะครับ ก็เป็นเส้นก็จะมาจะเรื่องเส้นก็ 2r ส่วนพายใช่ไหมครับ ถ้าเป็นพื้นที่ทึบๆก็ 4r ส่วน3พาย นะครับ ตอนนี้เรามาคิดตรงก้อนนี้ก่อนนะครับ นะ ตรงนี้เอาคิดแบบแสดงวิธีคิดด้วยแล้วกัน นะ4 2r ส่วนพายก่อน2คูณ r r เท่าไหร่ ทนหน่อยเร็วโจจะแล้ว30ส่วนด้วยพาย นะครับ บวกอีกเท่าไหร่ครับถึงจะถึง ตรงนี้บวกอีกเท่าไหร่ครับ ตรงนี้คือ 2r ส่วนพายถูกต้องไหมบวกอีกเท่าไหร่ครับ1เท่าไหร่ครับ บวกอีก100ถึงจะหมดนะครับบวกอีก100นี่ต่อนะที่เบียดขอโทษด้วย ส่วนต่อมา30ต่อปิดท้ายสวยงาม30ตรงนี้ถึงแกน x เท่าไหร่ครับ85ใช้ได้ แล้วคุณก็หารด้วยผลรวมของความยาวทั้งหมดนะครับ374.25 นะครับ มีคนนำไหมครับ หรือยัง อันนี้ลองกดดูนะครับอาจจะกดก้อนนี้ก่อนตรงนี้จะได้ 91.10 นะครับถ้าคุณไปลองกดดูแล้วก็บวกอีก100นะครับ แล้วเท่าไหร่ลองกดออกมา ผมจะรอ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่กันจ๊ะ เท่าไหร่ ได้ error ใช่ไหมกดตัวเลขได้ภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะ เอาลองเนี่ยลองสักคน ไม่โดนชมก็โดนด่าเป็นสองอันนี่แหละเอา72.61 นะครับ เราได้ x bar กับ y bar มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้ 72.61 x bar เราได้ 71.50 ถ้าเป็น2มิติ ให้เอาคำตอบ x bar กับ y bar ที่ได้ไปวาดลงในรูปด้วยดังต่อไปนี้ครับ อันนี้เรียบร้อยนะได้คำตอบแล้วเดี๋ยวจะขยายใหญ่แล้ว วาดรูปปิดท้าย ถ้า2มิติวาดรูปได้ครับวาดได้เลย วาดอย่างไรล่ะนะ x bar คำนวณได้เท่าไหร่ 71.5 ผมถามเราว่าตอนนี้ถึงเนี้ยเท่าไหร่50ตั้งแต่เนี้ยถึงเนี้ยเท่าไหร่ถึงเนี้ย70ถูกต้องไหม จุดเนี้ยถึงเนี้ย70ใช่ป่ะ แต่เราได้7เท่าไหร่คำตอบแรกได้7เท่าไหร่71เพราะนั้นต้องวาดให้เลยจุดนี้ไหม เลยมาหน่อยนึงจริงป่ะวาดให้สเกลมันเป็นจริง วาดให้สเกลมันเป็นจริง แล้วตีเส้นหนักๆ เนี่ยวาดมาแบบนี้เนี่ยลูกศรหัวเดียวมา 71.50 เซนติเมตร นะ ได้ออกมานี่แล้ว ต่อมาวาด y bar มั่ง นะวาด y bar มั่ง y bar คำนวณได้เท่าไหร่ดูคำตอบให้หน่อย 72.61 72.61 เดี๋ยวดูก่อน นะ ตั้งแต่เนี้ยถึงเนี้ยเท่าไหร่70ต้องเลยจุดนี้ขึ้นไปหน่อยนึงจริงป่ะ เลยขึ้นไปหน่อยนึง วัดตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวหาที่ตรงนี้ จะเกิดจุดตัดถูกต้องไหม จุดตัดนี่คือจุดอะไรของเส้นทั้งหมดเนี่ย จุด CG เข้าใจป่ะนี่คือจุดศูนย์ถ่วงที่เราหานี่แหละนี่คือปลายทางของคำตอบ ถ้าเราเอาท่อ PVC เนี่ยมางอแบบเนี้ย นะนี่คือจุดศูนย์ถ่วงของพวกมันเข้าใจป่ะ หนึ่งลูกก็มีอยู่จุดเดียวเข้าใจไหม เท่านั้นเอง ถ้าเป็น2มิติเนี่ยเราจะสามารถ นะเขียนรูปได้ นะแบบนี้ได้เลย ประมาณนี้วาดให้ดีแล้วกัน นะ ก็อย่าลืมไปดูลักษณะที่เป็น3มิติด้วยนะครับ ทั้งแกน x แกน y แกน z แล้วตัวอย่างนี้มันค่อนข้างง่ายเพราะไอ้ความยาวเส้นทั้งหมดมันติดอะไรหมดเลยครับ มันติดบวกหมดเลยถ้ามันนั้นไปทางนี้ลงข้างล่างมันจะมีการติดลบด้วยเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นต้องไปดูตัวอย่างให้มันหลากหลายแล้วก็ดูตัวอย่างลักษณะเป็น3มิติด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ